จะเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดอนาคตทางการเมืองของประเทศถูกเอาไปผูกไว้กับคำทำนายของคนคนเดียว เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้แหละครับ การวิเคราะห์ครั้งนี้จะพาไปดูคำทำนายที่ โอ้โห ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากนะครับ เพราะมันโยงนักการเมืองระดับท็อปอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูล เข้ากับปีที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือในคำทำนายเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะไม่ใช่ปีธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นเหมือนจุดตัดที่พลังงานจากหลาย ๆ ด้าน ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ สังคม จะวิ่งเข้ามาปะทะกันแบบเต็ม ๆ เลย ดวงชะตาของคุณอนุทินเองก็ถูกทำนายว่าจะพุ่งขึ้นสูง แบบสุด ๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ แต่ภาพที่เห็นเนี่ย มันเหมือนกับจรวดที่กำลังทะยานขึ้นฟ้าก็จริง แต่ข้างๆกันนั้นน่ะ มีหน้าผารออยู่ คือมันมีโอกาสไปถึงจุดสูงสุด หรือไม่ก็อาจจะดิ่งลงเหวครั้งใหญ่ได้เหมือนกัน ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจคำทำนายนี้มากขึ้นนะครับ เราต้องแยกสองคำนี้ออกจากกันก่อน คือ ดวงบุคคล ซึ่งก็คือดวงของคนคนหนึ่งกับดวงเมือง หรือก็คือชะตาของประเทศ แต่ในสถานการณ์นี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าทั้งสองสิ่งนี้กำลังจะโคจรมาเจอกันแบบที่แยกกันไม่ออกเลยครับ แล้วคำว่าดวงแรงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือช่วงที่ดวงชะตาพุ่งสุดๆ มีโอกาสเข้ามาแบบมหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน อุปสรรคหรือแรงต้านมันก็จะหนักหนาสาหัสตามไปด้วย เปรียบไปก็เหมือนกับเรือที่แล่นออกไปในทะเลลึกนะครับ ยิ่งออกไปไกลจากฝั่งมากเท่าไหร่ คลื่นลมมันก็ยิ่งถาโถมเข้ามาแรงขึ้นเท่านั้น พอคำทำนายนี้เริ่มเป็นที่พูดถึงกันมากขึ้นเท่านั้นแหละครับ บรรยากาศทางการเมืองที่เคยคึกคักนี่ เปลี่ยนไปเลย กลายเป็นความเงียบแบบที่ทุกคนต่างจับตามองกันอยู่ ทุกคำพูด ทุกการกระทำถูกเอามาชั่งน้ำหนักหมดเลยครับ เหมือนกับว่ากำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายเส้นบางๆ เลยทีเดียว เรื่องนี้ก็ทำให้หลายคนนึกถึงหลักธรรมเก่าแก่ข้อหนึ่งขึ้นมาเลยครับ คือคำว่าอนิจจัง ที่สอนเราว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง ไม่มีอะไรแน่นอน โดยเฉพาะอำนาจเนี่ย ไม่มีทางที่จะอยู่กับใครได้ตลอดไปหรอกครับ ทุกความสำเร็จมันต้องมีบททดสอบของมันเสมอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยถูกมองว่าไม่ใช่แค่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ แต่เป็นปีแห่งการคัดกรองของจริงเลยค่ะ เหมือนเป็นเบ้าหลอมที่จะทดสอบเลยว่าใครกันแน่ที่แกร่งจริง กับใครที่แค่โหนกระแสไปตามสถานการณ์เท่านั้น ในขณะเดียวกันเนี่ย บรรดาคู่แข่งก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะครับ แต่ละคนก็เริ่มเดินหมากของตัวเองกันอย่างเงียบ ๆ สุขุมมาก ๆ เหมือนนักหมากรุกที่รู้ดีว่า ตาเดินต่อไปนี้มันสำคัญที่สุด พลาดไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว เพราะมันอาจจะหมายถึงการแพ้ชนะทั้งกระดานเลย ภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยถูกเปรียบเหมือนกับคนคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่บนสันเขาที่สูงแล้วก็แคบมากๆครับ แล้วลมก็พัดกระหน่ำมาจากทุกทิศทางเลย แค่ก้าวพลาดนิดเดียวก็อาจจะหมายถึงการร่วงลงไปในหุบเหวได้ตลอดเวลา และบนสันเขาที่ว่าเนี่ยแหละครับ ที่เชื่อกันว่ามันมี สาม บททดสอบใหญ่ ๆ รออยู่ ซึ่งใครก็ตามที่กำลังจะก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุด จะต้องเจอทั้ง สาม อย่างนี้พร้อม ๆ กัน นั่นก็คือบททดสอบเรื่องอำนาจ เรื่องผลประโยชน์ แล้วก็เรื่องศีลธรรมครับ ซึ่งบททดสอบที่อาจจะหนักที่สุดก็คือเรื่องของอัตตา หรือก็คือตัวตนของเรานี่แหละครับ เพราะยิ่งเรามีอำนาจมากเท่าไหร่ ความเสี่ยงที่จะยึดติดกับมัน แล้วก็เชื่อว่าเรานี่แหละที่ขาดไม่ได้มันก็จะยิ่งสูงตามไปด้วย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดได้ง่ายมากๆ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าพื้นที่ให้ทำพลาดมันแทบจะไม่เหลือแล้วครับ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เมื่อก่อนอาจจะไม่มีใครสนใจ ตอนนี้กลับถูกจับตามอง ถูกตรวจสอบอย่างละเอียด คือพลาดนิดเดียวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ทันทีเลย เอาละครับ ทีนี้เรื่องราวมันก็เปลี่ยนมุมมอง ย้อนกลับไปที่อดีตกันบ้าง กับสิ่งที่เรียกว่ากรรมทางการเมือง ซึ่งก็คือผลจากการตัดสินใจ การกระทำต่างๆ ในอดีตที่ตอนนี้มันกำลังจะเริ่มส่งผลแล้วนะครับ คือตามหลักพุทธศาสนาเนี่ย กรรมมันไม่ได้ส่งผลทันทีนะครับ มันต้องรอจังหวะ รอเหตุปัจจัยที่เหมาะสมมาประกอบกันเสียก่อน และหลายคนก็เชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่เหตุปัจจัยเหล่านั้น มันกำลังจะมาบรรจบกันพอดี แล้วคำถามคือ มันพอจะมีอะไรมาป้องกันเรื่องร้ายๆเหล่านี้ได้บ้าง คำตอบที่หลายคนพูดถึงก็คือ คุณธรรมที่ชื่อว่า อัปปมาทะ หรือแปลง่าย ๆ ก็คือ ความไม่ประมาทนั่นเองครับ เพราะความมั่นใจที่มากเกินไป มันอาจจะกลายเป็นความประมาทได้ง่าย ๆ และนั่นแหละครับ คือหนทางที่จะนำไปสู่ความเสื่อม จากตอนแรกที่คนอาจจะแค่เฝ้าดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นเฉยๆนะครับ ตอนนี้ทุกคนเริ่มหันมาประเมินอนาคตกันอย่างจริงจังแล้ว คำถามในสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่ว่าใครจะชนะ แต่เป็นคำถามที่ลึกกว่านั้น คือใครกันแน่ที่จะสามารถพาประเทศให้ผ่านช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ไปได้ ในช่วงสุดท้ายนี้ประเด็นสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้แล้วล่ะครับ แต่มันคือการมองไปข้างหน้าว่าหลังพายุลูกใหญ่นี้พัดผ่านไป ภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบไหน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ข้อคิดสำคัญกับเราเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าอำนาจมันไม่เคยอยู่กับใครได้ตลอดไป ผู้นำที่แท้จริงถูกทดสอบด้วยศีลธรรม ไม่ใช่แค่โอกาสที่เข้ามา หรือเรื่องที่ว่าความไม่ประมาทนี่แหละ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด และสุดท้าย โชคชะตาอาจจะชี้ทางให้เราเห็น แต่ตัวเราเองนี่แหละครับ ที่ต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะเดินไปทางไหน ท้ายที่สุดแล้วนะครับ คุณค่าของคำทำนายนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะแม่นยำแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีแค่ไหน ในฐานะคำเตือนที่ดังขึ้นมา เพื่อให้สังคมโดยรวมได้หันกลับมาคิดทบทวน เรื่องอำนาจและภาวะผู้นำกันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ในวันที่อำนาจขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วจริง ๆ เนี่ย ระหว่างสติที่อยู่กับตัวเรา กับโชคชะตาที่เรามองไม่เห็น สุดท้ายแล้ว อะไรกันแน่ที่สำคัญกว่ากัน
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณมากครับ วะซัน